สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดสดอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาเดินชมบรรยากาศของตลาดสดช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของตลาดกันครับ นี่ก็เป็นปลาดุกนี่ก็เป็นปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับมีแตะบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้ปลาเป็นกระแพร่ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ก็เบิ่งแม่ค้าเพิ่นกำลังห้อยปลาอยู่นี่ แม่ค้ากำลังห้อยอยู่นี่ปลาหยังครับเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
เขาเอิ้นปลาเนื้ออ่อนบ่ ปลาเนื้ออ่อนกับปลาเสื่อมนี่อันเดียวกันบ่ อันเดียวกันบ่ อ๋อแม่ค้าเพิ่นบอกว่าอันเดียวกันนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับโอ้ เขาห้อยแนวนี้นี่เขาต้องตากบ่บัดนี้
ตากค่ะ
อ๋อต้องเอาไปตากให้มันแห้งๆแบบนี้นี่บ่ครับเนี่ยอ๋อแบบนี้นะเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับเป็นปลาเนื้ออ่อน หรือว่าปลาเสื่อมบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ อย่างงามเลยสดๆเลยครับพี่น้องครับ เป็นปลาแม่น้ำมูลบ่แม่ค่ะ แม่นแม่น้ำมูล เอาบ่เอาสาบ่มันมีอยู่บ่ปลาแนวนี่ บ่ผมนึกว่าจะไปหาใส่หม้องน้ำแม่น้ำมูล มันก็มีปลานี่เนาะ ปลานางหรือว่าปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลานี่แหละครับปลาเสื่อมนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ละหลังจากตากแห้งแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง สามพวงร้อยบ่ครับ โอ้แม่ค้าว่าสามพวงร้อย
สามพวง200ก็มี
เออสามพวงร้อยก็มีสามพวง200ก็มีมาอุดหนุนแม่ค้าเด้อพี่น้องตลาดสด อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ มาเบิ่งทั้งพีกันต่อบัดเนี่ย โอ้
ว่าปลาคือเก่าแหละอาจารย์
ทั้งนี้ก็ คั่วปลาคือเก่าเนาะครับเนาะ
เอ้ย ไปตัดผมส่งนักเรียนนี่ตัดมาปีใหม่น่ะ เกือบปลาแพรด้วยค่ะโลละ100ตัวใหญ่ๆแพรใหม่ๆไข่ๆ
แพใหม่ๆเลยพี่น้องตัวละ100เป็นว่าโลละ100
จานละ20ค่ะ
อุ้ย ตัวนั้นนี่หยังมันครับขี่มันไข่มันบ่ครับนั่น
ไข่มันค่ะ
ว่าเอาเขาไปจังไดกินในแนวนี่
ไปเห็ดไปหมูค่ะ
หมกบ่โอ้เป็นตาแซ่บเนาะหมกไข่เนาะ
ค่ะ
หมกไข่ข้าวเหนียวจ้ำบ่ครับนั่น เออเข้าทาเข้าทาพี่น้อง ขี่จานละจักบาทไหมค่ะ
50 บาทจ้ะ
ขี่จานละ50 บาทนะครับพี่น้อง โอ้น่าสนใจพี่น้อง มาเบิ่งทั้งผีกันต่อ โอ้ทั้งนี้แห้งปลาลดด้วยว่ะนี่พี่น้องนี่ ปลาลดปลาเสื่อมนี่ปลาลดนะครับพี่น้องอันนี้ปลาเสื่อม อันนี้เขียดก็มีเขาเอิ้นเขียดหยังไม่ค่าเนี่ย
โม่จ้า
ตัวนี้เขียดอีโม่บ่เอาไปเฮ็ดจังไดกินเนี่ย
จ้าไปออมไปชั่วจ้า
บ่เอาไปออมหรือไปซั่วบ่ <laughs> โอ้น่าสนใจครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศ อ้าวนี่ไข่มดแดงครับ แล้วก็ปลาอีหยังครับตัวน้อยๆเนี่ย
ปลาซิวจ้า
ปลาซิวหางแดงบ่โอ้พี่น้องครับปลาซิวหางแดง เอาไปหมกเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับตลาดสดอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
พันเอไม่รวยบ่
ปลาพี่น้องเลย
กินปูเป๊ะบ่ ใส่ละเอาผลมัดบ่อ้าย